โอเค สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้ก็จะมาสอนวิธีการสร้างโปรเจกต์ใหม่ พร้อมกับติดตั้ง Entity Framework Core 6.0 นะครับ ในหลักสูตรนี้ผมไม่ได้สอนการติดตั้ง Visual Studio เวอร์ชัน2022 นะครับ เพราะว่าได้สอนไปแล้วในหลักสูตร Entity Framework Core สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูหลักสูตรได้จากโปรไฟล์ของผู้สอนนะครับผม โอเคก็ให้เปิด Visual Studio ขึ้นมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชัน2022 นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วเราก็คลิกตรง Create a New Project เลยครับ จากนั้นเลือกภาษาก่อนนะครับ ตรง All Languages ตรงนี้เป็น C# นะครับ แพลตฟอร์มก็จะเป็นของ Windows นะครับ Project Type ก็จะเป็นแบบ Desktop ตรงนี้ให้เลือก Windows Form App นะครับ ที่ไม่มีคำว่า .NET Framework นะครับ ก็จะเป็นการใช้งานพวก .NET 5.0 .NET 6.0 นะครับ โอเค จากนั้นก็กด next นะครับผม ตรงนี้ก็สามารถตั้งชื่อโปรเจกต์เองได้เลยนะครับ จากนั้นก็ทำการกดจุด 3 จุดนะครับ เพื่อที่จะเลือกพื้นที่จัดเก็บโปรเจกต์ของเรานะครับ ซึ่งผมก็จะเก็บไปที่ Drive D ของผมนะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ ตรงนี้เลือกได้เองเลยนะครับผม ผมเลือกตรงนี้เนาะ เมื่อได้แล้วก็กด select folder นะครับ จากนั้นก็กด next นะครับ ในส่วนของ framework ตรงนี้เราก็ใช้ตัวล่าสุดเลยนะครับ ที่มาพร้อมกับ Visual Studio 2022 นั้นก็คือ .NET 6.0 Long Term Support ตรงนี้นะครับ เมื่อได้แล้วก็กด create ตอนนี้โปรแกรมก็สร้างไฟล์ให้เราขึ้นมาเป็น form 1.cs ให้เราปิดไปนะครับ แล้วก็จัดการลบฟอร์ม 1 ออกไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้น่าจะใช้งานไม่ได้เนาะ มันเป็นหน้าตาแบบนี้ คลิกขวาแล้วก็ทำการ delete ไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการเพิ่มฟอร์มใหม่เข้ามาแทนฟอร์ม 1 ตรงนี้ เพราะว่าเมื่อลบออกไปแล้วเนี่ยเขาจะ error นะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ หาไม่เจอเนาะ ซึ่งตัวที่เปิดมานี้ก็จะเป็นไฟล์โปรแกรม .cs นะ ให้เราทำการเพิ่มฟอร์มเข้ามาใหม่นะครับ คลิกขวาที่โปรเจกต์นะครับ เลือก add เลือกฟอร์มแล้วก็ Windows Form ตรงนี้ ก็จะตั้งชื่อเป็น main form นะครับ เป็นฟอร์มหลัก ฟอร์มนี้ก็จะใช้เป็น MDI parent form ด้วยนะครับ ก็เป็นฟอร์มที่ใช้สำหรับบรรจุฟอร์มโลกต่างๆนะครับ โอเค เมื่อได้ชื่อฟอร์มแล้วก็กด add จากนั้นก็ให้เปิดไฟล์ cs ไฟล์โปรแกรม .cs ออกมานะครับ ตรงฟอร์ม1ตรงนี้ให้แทนที่ด้วยชื่อฟอร์มใหม่ก็คือ main form นะครับ error ก็จะหายไปแล้วก็กด save ปิดไฟล์โปรแกรม .cs ออกไป ในส่วนของ main form ตรงนี้ก็จะปรับขนาด Windows นิดนึงนะครับ แล้วก็ตั้งกำหนด start position เป็น center screen นะครับ ให้เปิดมาตรงกลางหน้าจอเนาะตรงนี้ก็เปลี่ยนข้อความได้เองนะครับ ในส่วนของ text จากนั้นก็ให้ทำการ rebuild save แล้วก็ rebuild นะครับ ไปที่เมนู build แล้วก็ rebuild solution แล้วก็หลังจาก rebuild เสร็จก็ให้ทดสอบ start ดู1ครั้งนะครับ โอเค ตรงนี้แสดงว่าโปรแกรมของเราทำงานแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาติดตั้งตัว Entity Framework Core นะครับ ให้คลิกขวาตรงชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ ในหน้าต่าง Solution Explorer นะครับ ก็เลือก Manage NuGet Package ตรงนี้ ไปตรงแท็บ Browse นะครับ ตรงนี้ก็พิมพ์คำว่า microsoft.entityframeworkcore.sql Server นะครับ ตรงนี้เนาะก็จะมีผลลัพธ์ออกมาตรงนี้ กดเข้าไปเลือกเวอร์ชันล่าสุดตอนนี้ ที่ผมอัดวิดีโออยู่ตอนนี้ก็เดือนธันวาคมเนาะก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลย 6.0.0 นะครับ เมื่อได้แล้วกด install ได้เลยครับถ้ามีหน้าต่างขึ้นมาก็ให้กดโอเค ให้กด I accept ยอมรับนะครับ ต่อไปเราจะติดตั้งอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นชื่อว่า microsoft.entityframeworkcore.tool นะครับ ตรงนี้ .tool มี s ตรงนี้ ตัว tool ตัวนี้เราก็จะใช้ทำงานเกี่ยวกับคำสั่งต่างๆ เห็นไหมครับเนี่ยให้เลือกก่อนนะครับ เขาก็จะมีบอกว่าใช้ทำอะไรได้บ้างตรงนี้ไหมครับเนี่ย ตัวสำคัญก็คือการทำ scaffold db context ซึ่งเป็นการสร้างคลาสต่างๆ จากฐานข้อมูลที่มีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าในโปรเจกต์นี้จะเป็นแบบ database first เนาะคือการสร้างฐานข้อมูลขึ้นมาก่อน แล้วก็ค่อย generate เป็นคลาสใน Visual Studio นะครับ โอเค เมื่อได้แล้วนะครับ ก็กด install นะครับ ให้สังเกตตรงเวอร์ชันนะครับ ตัวล่าสุดก็จะเป็น 6.0.0 เลือกให้ตรงกันกับ Entity Framework Core นะครับผม เมื่อได้แล้วกด install ครับ กดโอเค กดยอมรับนะครับ เขาจะติดตั้ง 2 ตัวเนาะ .tool กับ .design เราก็กด I accept ยอมรับ จากนั้นก็ให้ทำการเคลียร์ตรงนี้นะครับ clear search เนาะ แล้วก็ไปดูตรง installed ตรงนี้เราก็จะพบว่ามี entity framework core .sql server แล้วก็ .tool ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็ให้ปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับ จากนั้นเราจะมาดูว่า library ตัวนี้เก็บไว้ตรงไหนนะครับ ก็ไปที่หน้าต่าง Solution Explorer นะครับ แล้วก็ดูตรงนี้ dependency นะครับ ให้ขยายออกมาแล้วก็ไปขยายตัวแพ็กเกจออกมาด้วย เราก็จะพบว่าตอนนี้แพ็กเกจถูกเก็บไว้ตรงนี้เนาะ ที่เราติดตั้งไปผ่าน NuGet Package นะครับ โอเค จากนั้นให้เราทำการ rebuild project หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ให้ลอง start เพื่อทดสอบการทำงานนะครับว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะ ถ้าเปิดขึ้นมาแบบนี้ได้ก็แสดงว่า โปรเจกต์ของเราพร้อมที่จะทำงานได้แล้วนะครับ ในเลคเชอร์ต่อไปเราก็จะได้มาเรียนรู้การสร้าง MDI Parent Form แล้วก็ MDI Child Form กันนะครับ สำหรับเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม